ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยจะไปไหน
หนูจะไปเชียงใหม่หนูไม่ไหวแล้วหนูอยากเที่ยวว่ายไม่ไหวแล้วหนูอยากกินอาหารเหนือ
จะขับชาลีไปเนี่ยนะจะขับชาลีไป
ใช่
เดี๋ยวนะครับโฟกัส
วิ่งใหม่แล้วกู
แค่ตรงนี้พอ เอาใหม่ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่หรอกเอ้า
นี่เหรออะไรอ่ะ
เฮ้ย ไปตกใจเยอะกว่านี้นะ
เขา
ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่หรอกเอ้าไป
ฮะนี่เหรอ
ยังไง ก็ตกใจเร็วไป ตกใจเร็วไป
อะไรวะไม่พอดีเลย เหนื่อยนักแสดงไม่โอเคเลย
ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่หรอกเอ้านี่ไปยังไม่เดียว รอดิ
แต่อยากแล้วเนี่ย เอาใหม่เลยไหมเอาใหม่เลยไหม
เอาแค่นี้พอ
แล้วดูจะมาตกใจตอนไหนอะ ว่ากินด้วย
เมื่อกี้เดียว เมื่อกี้อยู่
เรามาไว้ตรงนี้ทำไมเฮ้ย